สำบายดีอยู่ดีมีแฮงยามมื้อแลงครับ หมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำ
คณะกรรมการ
ตอนนี้เวลา
จัดไว้
17 นาฬิกาเป๊ะได้พี่น้อง 5 โมงแลงครับ แดดเริ่มอ่อนลงแล้วครับ
หรือว่าจะเป็นหก
บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับ บรรยากาศงานคึกคักพี่น้อง
รวมถึง
คนมาหลายตั้งแต่หัวเว็นเลยบัดนี้ ข้างในมีพิธีหยังน้อ ก็ยังใส่ชุดงามแท้เนาะ มาลำถวายบ่ครับ
ตามจุดที่ทางคณะกรรมการ
มาลำถวายหรือว่า
ให้นะครับ ก็ร่วมบุญกันนะครับ จะเป็น 10 บาท 20 บาท
บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง
นะ เพราะฉะนั้น
สถานลานบุญวัดพูนพิมลราช
ร่วมบุญกุศล
บางบัวทองครับ พี่น้อง
เราก็ได้สร้างบุญกุศลนะ จุด
เด้อพี่น้องสายบุญครับ งานมื้อนี้มื้อแรกครับ
นะ จุดไหนที่
งานวันนี้วันแรกเด้อ
มีความปรารถนา
แลงพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มหรสพ
อยู่ที่ใจของเรา
5 มื้อ 5 คืนครับ
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ที่ 27 ฮอด 31 พี่น้อง
ที่ตั้ง เอาตังเป็นทุน เอาบุญเป็นกำไร เอาความสุขใจเป็นของขวัญให้กับตัวเรา
หางานในตอนนี้ครับ
นะ เพราะฉะนั้นคนเรานั้นเขาเรียกว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมนะ เพื่อให้ชีวิตของเราได้ดำเนินไปนะ ด้วยความสุข
สถานร้านค้าก็
เราจะทำอะไรเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
เต็มแล้วครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าจะปลูก
พ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านแล้วครับวันนี้
จะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะทำทานก็ต้องเตรียมใจ จะเดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ต้องเตรียมปัจจัยนี่แหละ ในการเดินทาง
ตลาดแลงเปิดแล้วพี่น้อง
นะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ เราต้องมีการเตรียมความพร้อม
บริเวณงาน
นะ อย่างเช่นเรามาวันนี้นะครับนะ พี่น้อง หลายจุดหลายที่นะ กองบุญของเรานะ ได้เปิดนะ ให้ท่านได้ร่วมบุญกุศลกันนะ เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนใบ มีแบงค์พันจะเปลี่ยนเป็นแบงค์ร้อย มีแบงค์ร้อยจะเปลี่ยนเป็นแบงค์ 20 นะ ได้ทำบุญได้หลายจุดได้หลายที่นะครับนะ พี่น้องนักบุญนักศรัทธาที่เดินทางเข้ามานะ ยังลานบุญของเรานะ ด้วยจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธานะ แวะเวียนกันเข้ามาจ้ะนะ เรียกว่าตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา
บรรยากาศครับพี่น้อง
บางท่านก็เลิกงานกลับมาถึงบ้าน
งานแล้วก็เริ่มมาย่างตลาดเด้อพี่น้องครับ ตลาดหน้างานมื้อนี้
แวะเวียนกันเข้ามา
กินข้าวแลงพี่น้องเด้อ อยู่แล้วกินหลายครับพี่น้อง
บุญลานกุศลของเรากับทางวัดนะ พูนพิมลราชแห่งนี้นะครับนะ พี่น้องนักบุญนักศรัทธาเดินตรงกันเข้ามาได้เลย
ที่เฮาล่องจอแล้วนี่พี่น้อง
เทียนทองนะ ท่านมี
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในก่อนจังนะครับ มื้อนี้มีการซ้อมแดนเซอร์ เตรียม มื้อแลงมีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากพี่น้องเขาครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมช่องเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทักไป พี่น้องผู้เคยเข้าแล้วก็สิ รู้จักกันดี ไลฟ์สดวันแรกมื้อแลง พ้อกับเน็กนฤพลครับ พระเอกหนังร้อยล้าน พร้อมครับล่าสุดเห็น บอสเพิ่นโพสต์มีพ่อใหญ่ยาวลูกหยี แล้วก็ปู่เดือนชัยครับ สิมามื้อแลง เห็นบอสเราโพสต์ด้วยว่าสิมาว่าซั่นว่า เอาพี่น้องมาครับมาม่วนนำกัน ทางด้านเทิงเวทีของเฮา ทีมแดนเซอร์ กำลังสิเตรียม blocking ใหม่ ซ้อมโชว์ใหม่ของอีหลานำครับ นี่ครับลองจอแล้วครับนี่ครับ กำลังลองจอครับพี่น้องมันยามเว้นอยู่มันเหลียวบ่ชัดปานใด ลองจอแล้วครับ มันสู้แดดมันก็เลยบ่ชัดพี่น้อง แดดจ้าแดดแห้ง ไปเบิ่งข้างนอกต่อครับ 7:30 น.โอ้นั่งเป็นนางรำเต้นบาสลุปว่าซั่นมาเพิ่นว่า โฆษกประกาศ ช่วงจักหน่อยหนึ่งครับ 5:30ครับ
เทศบาลพิมลราชท่านดร.ณัฐพัฒน์ที่ดีวันนี้
ร้านค้าเปิดแล้วครับของอยู่ของกินเปิดแล้วครับ
บาสโลปร่มโพธิ์ร่มไทรคุณโยมนะญาติโยมที่เดินทางมาแล้วจะร่วมบุญร่วมกุศล กองบุญต่างๆทางวัด โพธิวราชก็ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ยิ่งทีมงานบาสโลปนางรำร่มโพธิ์ร่มไทรทุกท่านวันนี้บอกว่าจะทำบุญต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้าทำบุญกองบุญทุกกองบุญวันนี้ก็ทยอยกันมาเดินทางมา ทราบข่าวว่านางรำกว่า100ชีวิตคุณโยมกว่า100ชีวิตวันนี้นอกจากเราจะดูนางรำบาสโลปทีมงานร่มโพธิ์ร่มไทรค่ำคืนนี้ พบกับทีมงานหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยหรือว่าระดับโลกก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยทีมงานของท่าน คนหนุ่มไฟแรงโจโยนินแล้วก็น้องอุ๋ง
สุดยอดพี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้
ที่นางรำ ข้างหลังมี หนังนำว่าซั่นพี่น้องครับเดี๋ยวย่างไปเบิ่งจอหนังในจักหน่อย นางรำรุ่นได้รับเบี้ยยังชีพแล้วครับนี่ครับ แต่งตัวอย่างสวยงามเลยครับ
สนุกสนานความบันเทิงให้กับญาติโยม
อยู่ทางพี้เด้อบัดใด ย่างมาทางห้องน้ำพี้ครับจอหนังผู้ขาย่างหาจอหนังตั้งโดน นี่ครับอยู่ทางพี้ครับ มีหนังนำนี่ครับมื้อแลงนี่สุดยอดครับ เดี๋ยว งานใหญ่มาก โอ้แดด พอดีย่างมาเข้าห้องน้ำก็สิมาเบิ่งหนังนำละมื้อแลงเอาโอเค สุดยอดพี่น้อง แต่ว่าชื่อว่าหยังบุ บริษัทบริการหนังเพิ่นก็ได้บ่มีชื่อครับ มีแต่ตู้ลำโพงกับจอ ส่ำนี้ดังตับแตกเลยครับ ที่เห็นอยู่วัดบางปิ้ง ส่ำนี้แหละบ่ได้ใหญ่เด้ แต่ว่าดังนี่โอ้ยดังจนอยู่บ่ได้ครับ ดังคักดังเนี่ย มีหนังนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักสายหนัง สายหนัง มานั่งเบิ่ง ซื้อปลาหมึกย่างมากินนั่งเบิ่งหนังครับ นี่บรรยากาศครับ เขียวเขียว อยู่ข้างห้องน้ำพอดีอยู่หน้าห้องน้ำพอดี
ทุกร้าน ทราบข่าวว่าหลายท่านเดินทางมาร่วมบุญแล้ว
เอฟสัน บ่มีคนจักคนพี่น้องเพิ่นเตรียมไว้ซื่อเป็นงานมื้อแรกนำครับมื้อนี้ แลงสิย่างมายามย่องยื้อย่องยามทางหนังกันนะ
หาองค์แรกของวัด
บรรยากาศทางเขาครับเอาเน้นแลนหยัง
วัดพุทธราชของเราปีนี้ถือว่าโชคดี
เน้นแล้วแลนสิบ่
โชคดีแล้วก็โชคดีทั้งสอง
มองกันค่าจอดรถ
ทั้งสองก็คือปีนี้ถือว่าเป็นการจัดการครั้งยิ่งใหญ่ ที่สุดในการตั้งวัดพุทธราชของเรามา ปีนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้วัดใจที่คุณโยมเดินทางมาที่วัดพุทธราชทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลคุณโยมแม่โอ้ถือแบงค์ร้อยเดินทางมาจะร่วมทำบุญอีกแล้วสาธุคุณโยมแม่น้อยนี่เป็นบุญเป็นกุศลสาธุโยมแม่ขอให้มีเงินร้อยล้านขอให้มีเงินพันล้าน
ขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับ ประกาศ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ขายผัดไทยเรื่องขนมจีนด้วย
ฝั่งนี้เป็นโซนของเล่นครับพี่น้อง
ขนมจีนน้ำยารสเด็ดโอ้อยู่ข้างๆศาลาการประเรียนอยู่ข้างๆกองอำนวยการของเรา
ชิงช้าม้าหมุนเด้งดึง
จงโชคดี
บ้านลม
ขายดี
โอ้หลายอย่างครับพี่น้องงานใหญ่งานใหญ่
องค์ของ
เสาไฟสุดสายหูสายตาบนหม่องลานจอดรถ
หลวงพ่อพุธหลวงพ่อศิวลีหลวงพ่อสังฆจายหลวง
จากถนนทางนี้จนมาฮอดถนนทาง
ขอให้
เลยครับ
คุณโยมแม่ร้านค้าทุกร้านค้าที่มาร่วมบุญวัดภูนพิมลราชจงขายดิบขายดี
ลานจอดรถ
หมดทุกวันนะหมดทุกวันคุณโยม
งานนมัสการ
อนุโมทนาบุญตอนนี้
หลวงพ่อองค์ดำครับ
มีพระสงฆ์
วัดภูมิมลราชบางบัวทอง มาเด้อพี่น้องเด้องานหามือครับมื้อนี้มื้อแรกครับ
ญาติโยมที่เดินทาง
มาพ้อกันสนุกสนานนำกัน
มือลูกจูงมือหลาน
มื้ออื่น เป็นคิวของรำวงย้อนยุค เพชรบุรี สอสวรรค์นี่ยังนี่นะซื้อ แล้วก็ มื้อถัดไปเป็น นักร้องมาจากต่างประเทศครับ นักร้องประเทศพม่า มื้อต่อกันไปอีกเป็นลิเกกุ้งสุธิราช มื้อสุดท้ายเป็นออดโฟร์เอสครับพี่น้องครับ งาน 5 มื้อครับ งาน 5 มื้อครับ มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องก็ได้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ขอบคุณ